สวัสดีตอนเช้านะครับ บรรยากาศดีเวอร์ วันนี้ผมยังอยู่ที่แก่งคอยนะครับ ย้ายโลใหม่ เมื่อ 3-4 วันก่อนอยู่ที่นวนา แล้ววันนี้ย้ายมาอยู่ที่ ก็ เป็นลานกางเต็นท์ที่ สวยมาก เห็นแล้วโดนใจมาก สวยจริงๆ ดูดิ นี่ขนาดน้ำเซาะ ตลิ่งไปแล้วนะเนี่ย เซาะตลิ่งไปเยอะไปดิเขาจะปูหญ้าไว้สวยมาก ถ้าใครที่ดูในเพจก็จะรู้ว่า ภาพที่แอดมินโพสต์ลงไปอ่ะ น้ำมันเซาะ ออกเนี่ยเซาะเข้ามาเยอะมากครับ ซึ่งก็ปูหญ้าไว้สวยๆครับ แต่ตอนนี้ก็ถือว่ายังสวยอยู่ดีอยู่แล้วผมได้ที่ดีด้วย เมื่อวานทางเจ้าของ เขาบริการดีดูแลดีมากเลยครับ วันนี้วันธรรมดานะครับ มันก็เลยมีอยู่แค่2เต็นท์ครับ แต่วันนี้คงเยอะวันนี้เป็นวันหยุดนะ เมื่อวานอ่ะคือวันธรรมดาแล้ววันเนี้ยคือวันหยุด แล้วเดี๋ยว คนคงเต็มอ่ะ ผมเลยมาซะก่อน ผมได้ที่เนี่ย ทำเลสวยมากนี่ของผมนี่ นี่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  ร่มเงาทั้งวันนะ ร่มเงาทั้งวัน นี่เต็นท์ผม เนี่ยบรรยากาศดีมาก หนาวมากเมื่อคืนก็หนาวนะ หนาวมากๆเลย หนาวแบบไม่ต้องเปิดพัดลมอ่ะ นะ ที่นอนเป่าลม มีหมอนในตัว ชอบมาก นี่ครับ สวยมากครับที่นี่ถือว่าสวยมากดูน้ำสิ น้ำโห นี่มันไม่ใช่ลำธารนะ นี่คือคลองนะ มันก็เป็นคลองนะ ถ้ากว้างขนาดเนี้ยเขาเรียกคลอง เมื่อวานผมมาน้ำขุ่นนะครับ เมื่อวานน้ำขุ่น แต่วันนี้น้ำใสแล้ว เนี่ยดูให้ดูว่ามันสวยแค่ไหน สนามหญ้าก็สวยมาก นี่เพิ่งปูหมาดๆนะเนี่ย หลังจากปูเสร็จนะผมเป็นคนแรกนะ เนี่ย เห็นเจ้าของก็บอกนะบอกว่านั่นน่ะเขาเพิ่งปูเสร็จ เมื่อ2 วัน 3 วันนี้เอง เนี่ย เจ้าของเขาบอกว่าผมเป็นคนแรกนะเนี่ยมากาง หลังจากปูหญ้า ซึ่งสวยมาก เราต้องทนุถนอมนะ หญ้าเนี่ยอย่าต้องดูแลอย่าให้มันเสีย เช่น ไม่ก่อกองไฟ หรือก่อให้เกิดความร้อนกับหญ้า และไม่ควรนำรถเข้ามา บริเวณเนี้ย เพราะว่า ถ้าเอาเข้ามาเนี่ยพังแน่นอนเลย เพราะว่า ดินมันก็ยังพอยังอ่อนอยู่ ดินยังอ่อนอยู่ สวย เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ แต่ที่นี่ตอกสมอบกก็โอเคนะ ต้องประมาณ30 เซนนะจึงจะเอาอยู่อ่ะ นี่ วิวสวยจริงๆ วิวแบบน้ำมันสวยอ่ะ แล้วกลางคืนก็เงียบสงบมากเลยครับ กลางคืนเงียบมาก นู่นลานก็เยอะมากนะ ลานเขา ใหญ่ แต่ที่ติดน้ำนี่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ลานก็กว้างข้างในนี่กว้างเยอะมากเลย นี่ครับ ที่นี่ก็อยู่ใกล้ถนนใหญ่นะ เข้ามา ไม่ไกลมากนัก เข้ามาประมาณน่าจะกี่ร้อยเมตรได้ ประมาณ500เมตรได้มั้ง ประมาณ500เมตรได้มั้งเข้ามาถนนอาจจะ ก็ดีนะ ถนนถือว่าเข้ามาได้อ่ะ แต่อาจจะมีตรงเจ้าฝนตกมีขี้โคลนนิดเดียว แต่ก็ไม่เป็นปัญหาอะไร รถทุกชนิดมาได้หมดนะครับ มันก็อยู่ใกล้ถนนใหญ่นะ ใกล้ถนนหลักถนนเส้นชะอมอ่ะ ร่มรื่นจริงๆดูรอบๆนู่นวัดป่าสว่างบุญ น่ะบนยอดตรงนู้นน่ะ บนยอดตรงนู้นน่ะ ตรงนี้เนี่ยวัดป่าสว่างบุญ ภูเขาทั้งนั้นเลย เจ้าของก็ดูแลดีมากนะครับ ที่นี่แล้วห้องน้ำนี่โคตรสะอาดเลย โอ้โคตรโคตรสะอาดมากๆอ่ะดีมากๆห้องน้ำก็ เดี๋ยวจะพาไปดู ห้องน้ำนะครับ นี่ครับห้องน้ำสะอาดมากๆแล้วก็ก่อนเข้าก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะครับ เปลี่ยนรองเท้าซะก่อน แล้วจึงเข้าไป นี่ให้ดูว่าสะอาดแค่ไหน ดูสิ ห้องน้ำก็ถือว่าโอเคสะอาดมากๆแล้วก็ข้างในก็ มีที่แขวนมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย มีที่แขวนเสื้อผ้ามีที่วางสบู่ ถือว่าโอเค ครบทุกอย่างแล้วก็ ห้อง เดี๋ยวนี่ ห้องส้วมก็ โอเค ห้องอาบน้ำมี2ห้องห้องส้วมมี3ห้อง ทั้งชายทั้งหญิงนะก็จะเป็นแบบนี้ ฝั่งนี้คือห้องน้ำชายนะครับ ห้องน้ำชาย ก็ ออฟฟิศที่ลงทะเบียน ก็อยู่ตรงนี้เอง อยู่ติดกับห้องน้ำนี่แหละ นี่ครับจุดลงทะเบียน สวยมากๆตรงนี้ดาดฟ้านะครับสามารถ ขึ้นไปชมวิวได้ ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวพาขึ้นไปดูก่อนนะครับ ดาดฟ้า ขึ้นชมวิว โอ้โหนี่บ้านเจ้าของสวยมาก สวยมาก นี่ นี่วิวครับ สวย ที่นี่ค่ากางเต็นท์ก็คิดคนละ200 บาทนะครับ ต่อคนนะครับ เด็กต่ำกว่า 12 ปี ฟรี มีปลั๊กไฟ มี Wi-Fi แต่สัญญาณ มือถือใช้ได้ทุกค่ายนะครับ ดูวิวนู่น วัดป่าสว่างบุญ ก็โอเค ก็ดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับ รูปตอนกลางคืน